สำหรับคนที่เปิดกิจการทำมาค้าขาย จะต้องรู้จักและคุ้นเคยกับของขลังที่ต้องมีในสถานที่ที่ใช้เปิดกิจการ ไม่ว่าจะเป็นปลัดขิก ไสดักเงินดักทอง พยัญเรียกทรัพย์เรียกโชค หรือของขลังต่างๆ แล้วแต่ว่าใครจะนำมาหามาบูชาไว้ สำหรับช่วยให้ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกิจการค้าของเหล่าผู้ที่มีจิตศรัทธา เกี่ยวกับของขลังต่างๆ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล สวัสดีค่ะ และใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอตำนานความเชื่อเกี่ยวกับแม่นางกวัก ที่เป็นความเชื่อว่าหากมีไว้บูชา จะช่วยเรื่องเรียกเงินเรียกลูกค้า ให้เข้ามาอุดหนุนผู้ที่มีไว้บูชา ทำให้ขายของได้เงิน ร้านมีลูกค้าเข้าเยอะๆ ตามความเชื่อที่มีกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ตามตำนานตั้งแต่สมัยพุทธกาลมีตำนานเกี่ยวกับประวัติของแม่นางกวักอยู่3เรื่องด้วยกัน โดยเรื่องแรก แม่นางกวักมีชื่อเดิมว่า สุภาวดี เกิดที่เมืองมัชชิกาสัน เป็นบุตรสาวของนางสุมนทา กับสุจิตพราหมณ์ ครอบครัวทำอาชีพค้าขาย เมื่อครั้งบิดาได้เดินทางไปค้าขายยังต่างถิ่น นางสุภาวดีได้เดินทางตามบิดาไปด้วย ทำให้ได้พบกับพระกัสสปะเถระ และได้รับฟังธรรมเทศนาด้วยความตั้งใจ พระกัสสปะเถระจึงได้กำหนดจิตเป็นอำนาจจิตของพระอรหันต์ และประสิทธิ์ประสาทพรให้กับนางสุภาวดีและครอบครัว โดยทำอย่างนี้ทุกครั้งที่นางสุภาวดีมาฟังธรรมจนอำลากลับ และต่อมาเมื่อนางสุภาวดีได้เดินทางตามบิดาไปอีก และมีโอกาสได้พบกับพระศิวลี พระอริยสงฆ์ที่กำเนิดมาพร้อมด้วยบารมีและวาสนาที่ติดมากับวิญญาณธาตุของท่าน ดังนั้นท่านจึงเป็นผู้มีลาภสักการะบูชามาสู่ท่านตลอดเมื่อถึงคราวที่จำเป็นหรือต้องการ และทุกครั้งที่นางสุภาวดีได้เข้าฟังธรรม พระศิวลีเถระ ได้กำหนดจิตกุศลที่จะประสาทพรให้กับนางสุภาวดีและครอบครัว เช่นเดียวกับพระกัสสปะเถระ ดังนั้น จิตของนางสุภาวดีที่ได้รับการประสาทพรจากพระอรหันต์ถึงสององค์ จึงทำให้บิดาทำมาค้าขายได้กำไรร่ำรวยไม่เคยขาดทุน และพรที่นางสุภาวดีได้รับจากพระอรหันต์ทั้งสององค์ ก็คือ ขอให้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง จากการค้าขายสินค้าต่างๆ สมปรารถนาเทิน ฉะนั้นจึงทำให้นางสุภาวดี เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยสิริมงคลอย่างแท้จริง เป็นที่ไหลมาเทมาแห่งทรัพย์สินของครอบครัว เมื่อนางสุภาวดีได้เสียชีวิตลง ชาวบ้านจึงได้ปั้นรูปปั้นขึ้น เพื่อไว้บูชา ขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง จนเป็นที่เชื่อถือบูชามาจนถึงปัจจุบัน ส่วนตำนานที่สอง เกิดจากปู่เจ้าเขาเขียว โดยมีเรื่องราวว่า มีอสูรอยู่ตนหนึ่ง เป็นพญายักษ์เจ้าเมืองสิงขร นามว่าท้าวอุณราช ซึ่งเป็นสหายกับปู่เจ้าเขาเขียว เที่ยวไล่จับมนุษย์กินเป็นอาหาร จึงถูกพระรามแผงศรปักลงที่อก เพื่อจองจำไว้ในเขาวงพระจันทร์ และได้ทรงสาปไว้ว่า ศรนี้จะคลายลงทุกๆ3 ปี เมื่อศรหลุด ท้าวอุณราชจะฟื้นคืนชีพกลับมามีชีวิต และยังสาปต่ออีกว่า เมื่อใดที่บุตรสาวของท้าวอุณราช นามว่านางประจัน ทอจีวรเป็นผืนสำเร็จด้วยใยบัว และนำไปถวายพระศรีอริยเมตไตร พญายักษ์จึงจะพ้นคำสาป นางประจันบุตรีของพญายักษ์ ต้องดูแลบิดาพร้อมกับทอจีวรไปด้วย จึงทำให้ฐานะความเป็นอยู่ลำบากยากจน และยังถูกขัดขวางจากชาวเมืองที่เกลียดชัง ความทั้งหมดรู้ถึงหูปู่เจ้าเขาเขียว จึงได้ส่งธิดาที่มีรูปโฉมงดงาม มนุษย์เจอก็เสน่หา ไม่เว้นแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย มาอยู่เป็นเพื่อนนางประจัน จนเหตุการณ์ร้ายกลับกลายเป็นดีขึ้นเรื่อยๆ ชาวเมืองที่เคยเกลียดชังนางประจัน กลับนำข้าวปลาอาหารและสิ่งของต่างๆมาให้ใช้ไม่ขาดสาย ด้วยเหตุนี้ นางประจันจึงตั้งชื่อธิดาของปู่เจ้าเขาเขียวว่านางกวัก ส่วนตำนานเรื่องที่สาม นางกวักคือเทพีเรียกทรัพย์ หรือเทพที่มาจากผีบรรพชน ตามความเชื่อของการนับถือศาสนาผีของชาวบ้านในสมัยโบราณ คือเดิมแม่นางกวักเป็นสตรีที่มีความสามารถด้านการทอผ้า จนเป็นสินค้าสร้างรายได้ จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการทำมาค้าขายที่ร่ำรวย จนต่อมาจึงได้มีการปั้นรูปปั้นแม่นางกวักไว้ เพื่อบูชา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการค้าขาย โดยลักษณะของรูปปั้นแม่นางกวัก จะมีลักษณะการยกมือขวา กวักอยู่ระดับปาก มีความหมายว่ากินไม่หมด มวลสารที่ใช้ปั้นแม่นางกวัก ต้องเป็นมวลสารที่มีมงคล และรูปปั้นแม่นางกวัก ต้องมีหน้าตาที่สวยงามไม่ดุร้าย รูปร่างสมส่วน และอยู่ในท่านั่งพับเพียบ มือซ้ายวางลงแตะข้างลำตัว หรือวางบนตัก ส่วนนางกวักในความเชื่อของล้านนา จะมีรูปเป็นหญิง สวมเครื่องแต่งกายพื้นเมืองล้านนา รูปพรรณงดงามสมส่วน ยกมือขึ้นกวัก โดยยกสูงขึ้นเหนือใบหู สะพายถุงเงินถุงทองไว้ด้านหลัง สำหรับผู้ที่ต้องการนางกวักไปบูชา จะต้องรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น จึงจะถือว่าต้องโฉลกกัน ต่อมาในยุครัตนโกสินทร์ การนับถือนางกวักปรากฏชัดเจนขึ้นในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะในช่วงนั้นเป็นช่วงที่สยามมีเศรษฐกิจเฟื่องฟู มีการขยายตัวของกิจการต่างๆ จากกรุงเทพมหานคร และตามหัวเมืองใหญ่ๆ วิธีการบูชาแม่นางกวัก ตั้งหิ้งบูชาโดยหันหน้าออกบริเวณหน้าร้าน เตรียมน้ำเปล่า หรือน้ำแดงเป็นเครื่องบูชา ถวายทุกวัน มีผลไม้อย่างน้อยหนึ่งอย่าง ถวายอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง จุดธูป9ดอก สวดคาถาบูชาแม่นางกวัก โดยคาถาที่ใช้สวดบูชาแม่นางกวัก ก็แล้วแต่ความศรัทธาของคุณผู้ฟังได้เลยนะคะ เพราะปัจจุบันนี้มีคาถาจากหลายตำรา และจากวัดต่างๆมากมาย ตามความศรัทธาของคุณผู้ฟัง แต่ในตอนนี้ผู้เล่าขอนำคาถาบูชาแม่นางกวัก ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท มาบอกกันนะคะ เริ่มด้วยตั้งนะโม3จบ แล้วเอ่ยต่อว่า โอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบ และอีกบทหนึ่ง แต่บทนี้ไม่ใช่ของหลวงพ่อกวยนะคะ แต่เป็นคาถาแบบย่อที่ใช้บูชาแม่นางกวัก โดยตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถา เอหิจิตตัง มหาลาภัง ปิยังมะมะมามา ส่วนข้อห้ามในการตั้งหิ้งแม่นางกวักก็คือ ห้ามตั้งหิ้งแม่นางกวัก ไว้สูงกว่าหิ้งพระ ห้ามตั้งหิ้งไว้ใต้บันได หรือหน้าประตูห้องน้ำ ควรตั้งไว้ด้านขวาของประตูร้าน โดยให้มือของนางกวักอยู่ใกล้ประตูมากที่สุด จะได้ช่วยกวักลูกค้าเข้าร้าน และเรื่องนี้เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับการบูชาแม่นางกวักของผู้เล่าเองนะคะ โดยที่ผู้เล่าเคยเล่าไว้แล้วว่า ลูกพี่ลูกน้องของผู้เล่าเปิดร้านอาหาร และผู้เล่าจะไปช่วยอยู่ที่ร้านบ่อยๆ ตอนแรก ป้าของลูกพี่ลูกน้องผู้เล่านำเอาแม่นางกวักที่ตั้งอยู่ที่บ้านของป้ามาให้ที่ร้านบูชา เพราะเป็นแม่นางกวักที่บูชากันมานาน จึงนำมาให้ หวังว่าจะช่วยให้ที่ร้านมีคนเข้าเยอะๆ แต่ตั้งแต่ได้นางกวักองค์นี้มา ก็กลับเงียบ ผิดกับตอนที่เปิดร้านใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เอาเข้าร้าน จึงทำให้ลูกพี่ลูกน้องของผู้เล่าแปลกใจ จึงไปปรึกษากับอาจารย์ที่นับถือ ว่าทำไมร้านเงียบไป ไม่เหมือนตอนแรก อาจารย์แกก็มาดูให้ที่ร้าน แล้วพอเห็นนางกวัก ก็ถามว่าได้มาจากไหน ลูกพี่ลูกน้องของผู้เล่า ก็เล่าให้แกฟังว่าป้านำมาให้ อาจารย์แกบอกว่า นางกวักหากเคยอยู่บ้าน ไม่ใช่นางกวักที่อยู่ร้าน จะชอบอยู่สงบ และจะช่วยเรื่องความสงบร่มเย็น และให้โชคให้ลาภเพียงครั้งคราวเท่านั้น ไม่เหมาะจะนำมาไว้ที่ร้านที่มีความวุ่นวายจอแจ แกบอกว่าให้กลับเอาไปไว้ที่เดิม แล้วให้ไปหาบูชาองค์ใหม่ ที่ใช้สำหรับการค้าขายมาไว้ที่ร้านแทน แล้วให้ไปวางไว้บนตู้เย็น ที่หันหน้าออกหน้าร้าน เพราะจะมีพลังงานการเคลื่อนไหวตลอดเวลา เพราะตู้เย็นมีพลังงานการสะเทือนของไฟฟ้าที่วิ่งตลอดทำให้เกิดการไม่หยุดนิ่ง แล้วพอลูกพี่ลูกน้องของผู้เล่าไปเช่าองค์ใหม่มา ก็มีลูกค้าเข้าร้านเพิ่มขึ้นจริงๆ ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่ค่ะ ส่วนนางกวักองค์เดิม ก็นำกลับไปไว้ที่หิ้งในบ้านเหมือนเดิม งวดนั้น ป้าของลูกพี่ลูกน้องผู้เล่าก็ซื้อลอตเตอรี่มา ทำให้ถูก เรียกว่า ให้รู้กันไปเลยล่ะค่ะ และนี่ล่ะค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติ และความเชื่อของแม่นางกวัก ที่ผู้เล่าหาข้อมูลมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ